สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมก็สิพามาเฮ็ดอ่อมกบ สูตรทำขายทำง่ายๆ by Bombay นะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีผักกาดขาว ผักกาดดอก มะเขือ ผักไส่ แล้วก็ผักคุณตูนะครับ จากนั้นเราก็สิไปเตรียมเครื่อง หั่นตะไคร้กันเลยครับ หลังจากนั้นเราก็สิไปหั่นหอมแดงนะครับ เราสิหั่นก่อนเพื่อว่าให้มันตำง่ายนะครับ หรือจะบ่หั่นก็ได้นะครับ ใส่ประมาณ2หัวใส่หอมแขกนะครับ ซึ่งจะมีความหวานความหอมคล้ายๆกันกับหอมแดงนะครับเนาะ หลังจากนั้นนะครับเราก็สิไปตำเครื่องกันเลยครับ ใส่พริกลงไปครับ ใส่พริกตะไคร้ ตำหยาบๆนะครับ ตำหยาบๆ จากนั้นก็ใส่หอมแดงลงไปครับ หอมแดงแล้วก็ตำรวมกันเลยครับ ตำรวมกันเสร็จแล้ว ข้างหม้อ ใส่เครื่องลงไป คั่วครับ คั่วหอมๆ ใส่ใบมะกรูดลงไป คั่วให้เครื่องถือความร้อนมันสิหอมนะครับ จากนั้นเราก็สิใส่กบลงไปครับผม ใส่กบลงไป แล้วก็คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป ประมาณ2ทัพพีนะครับ ประมาณ2ทัพพีเนาะ จากนั้นก็คั่วให้หอมเลยนะครับ ให้น้ำแห้งนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่บักเขือลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ไอ้ก้านผักกาดดอกนะครับ เอาไปคั่วให้มันสุกนะครับ เพราะว่ามันสุกยากเนาะ พอมันสุกแล้วเราก็เติมน้ำลงไป สูตรผมบ่ต้องใส่หลายครับ ใส่น้ำแล้วใส่น้ำปลาผงชูรสลงไป บ่ต้องอิหยังมากมายครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ผักลงไปครับผม น้ำเดือดเราก็ใส่ผักลงไป ผักกาดดอก ผักกาดขาว ตามใจชอบเลยครับ พี่น้องมักแบบใดก็ใส่ลงไปครับ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันครับผม ให้ผักสุกเนาะ หลังจากนั้นพอผักเราสุกเรียบร้อย น้ำเดือดจักหน่อยปุ๊บ เราใส่ลงไปเลยครับ ผักใส่นะ สิเพิ่มความขมอำลำนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ผักคุณตูลงไปครับ เพิ่มความหอมเนาะ เพิ่มความหอมแล้วก็คนคนคนเข้ากัน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อ่อมกบสูตรทำขาย by Bombay นะครับ โอ้โห เป็นตาแซ่บอีหลีครับ ชิมเบิ่งครับ โอเคครับ เทใส่ถาดครับผม เทใส่ถาด โอ้โห อ่อมกบสูตรทำขาย by Bombay ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ